เช้านี้ก็เปิดคลิปอยู่ที่ร้านประจำของพวกเรานะคะ มาค่ะทุกคนวันนี้พวกเราก็เตรียมพร้อมไปติดเกาะสองวันหนึ่งคืนเช่นเคย วันนี้จะเป็นการถ่ายของฝั่งพี่มิ้นนะคะทุกคน เอาของขึ้นเรือเสร็จแล้วเราก็รอทีมของพี่มิ้นกันก่อน พี่มิ้นมาถึงก็ขึ้นเรือออกเดินทางกันเลยจ้า ไปค่ะทุกคนไปทำงานที่เรารักกันดีกว่า มาถึงที่เกาะแล้วเนี่ยลิงมารอเต็มเลยทุกคน มารอขอของกินนะคะ แต่อามนอยากจะบอกว่าของที่เราค้างไว้ตรงเนี้ยคือลิงมาเอาหมดเลยอ่ะบ่นกับลิงเสร็จแล้วอ่ะก็ทากันแดดออกไปล่ากันต่อค่ะ พี่มินหน้าฉ่ำโกลมาก
อะไร
คอคอคอพี่
ไม่เป็นไร คอนี่ปล่อยให้ขาวๆอย่างนี้แหละ
ทีมงานของพี่มิ้นพร้อม แต่ทางเราวันนี้ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันของพี่มิ้น ไปดูเขาถ่ายงานเสร็จอะก็กลับมาแนะนำหอยต่อ
หอย จาก
จาก
นเรศวรเอ้ย
จักรพรรดิ
หอยจากนารายณ์เออ
มาจากอะไร
อันนี้ หอยตาวัวเห็นไหมมันจะมีลูกตาเป็นวัวคล้ายๆตาวัว
เฮ้ยตาแก่นเดียวนี่
ใช่ แล้วก็ อืม นี่ หอยแครง ใช่ปะวะเนี่ยใช่แหละนี่หอยหอยพีระมิด
ระหว่างนี้อามนก็จะตัดภาพมาที่พักเที่ยงกันเลยนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วอ่ะไม่มีอะไรทำอามนก็จะให้พี่มิ้นนั่งเก๊กท่าซะหน่อยโหท่าเนี้ยพี่มิ้นโคตรเท่อะทุกคน จากนั้นอามนก็ไปดูเขาถ่ายงาน วันนี้อามนแทบไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคน นอกจากหาลูกั้งนี้พ่อบ้านขาประจำตกเย็นมาเนี่ยก็นั่งดูพี่เป้หุงข้าว เด็กฝึกงานแบบนี้ชิลปะอามนจะขอตัดภาพไปที่พี่ๆเขาถ่ายงานกันเสร็จแล้วนะคะ ตกเย็นมาเนี่ยพวกเราก็นั่งคุยกัน มาดูกันค่ะทุกคนว่าอาหารเย็นของพวกเราอ่ะวันนี้จะเป็นอะไร ถ้วยก็พร้อมและนี่ค่ะทุกคนกับข้าวของเราเย็นเนี้ยหน้าตาน่ากินไหม แต่ที่อามนชอบที่สุดอ่ะนั่นก็คือหอยจูบเด้อวันนี้ก็มีแค่นี้เนี่ยทุกคน อามนก็ขอตัวไปก่อนนะคะ